มาแล้ว
นี่ไหม
นาสิลังพี่ละอายเอ้ย
ที่ที่เห็นในรูป
เมียนี่แม่แม่แม่ยิ่งผู้นั้นเขาบอกว่าเขาขับรถมาจอดรออยู่บ้าน
อ๋อ
คนประสาน
ถอยถอยเข้าได้ไหม
เดี๋ยวเราถอยเข้า วันนี้ขับโฟ
ไม่ไม่ตกคลองนะ
ขับโฟวิวมาไม่เป็นไร
แต่ตกน้ำก็ก็ก็นี่เหมือนกันนะ
ก็จม
จมอยู่นะ
จม
ดูดี
เฮ้ยจริงๆเขาบ่ถอยเขาหม่องมอเตอร์ไซค์พี่
ฮะ
นี่เขาหม่องมอเตอร์ไซค์นี่ถอยไปหน้าบ้านเพิ่นบ่
ถามว่าดิ
เออเดี๋ยวค่อยไป พ่อรุ่งบอกพ่อรุ่งครับ พ่อเท้าเอามอเตอร์ไซค์คอยถอยเข้าไปหาเดี๋ยวบ่ เออ เดี๋ยวคอยสิถอยหลังเข้าไปเด้อ
เออ
รุ่นนี้สามสิบห้าดีกรีครับไอ้
เออไม่น่าเหลือ
ครับผม
โอ้
บ่
ใส่เสื้อ
บ่ต้องใส่เสื้อก็ได้มั้ง
โอ้ย
เออโอ้น่าสิโดนอยู่ละไอ้
เดี๋ยวมันด่าเอาเลย
เออเอาเอาเอา
เอาใจว่าอยู่เลยมันด่าเอาเลย
เออเอาเอาวันดีข่อยสิมาหาแขกบ้านพี่นะ
หลัง เออ
หาผู้เฒ่าบ้านพี่
เออน่ะ
ผู้ป่วยนั่นบ่บ้านผู้ป่วยเนาะ
แม่นอยู่นอนนอนอยู่อยู่เตียงอะล่ะ
โอ้นอนติดเตียงเลย
ติดเตียงเลย
โอ้
ไปกับมันนั่นอยู่นำกันน่ะแต่เช้ามันนี่ก็เออ
เออ เออ
โอ้ยจะได้จอดไหมเนี่ย
บ่ได้ <laughs> เออ
มึงเข้าไปก่อนไปเกรงใจเขาไป
เออเดี๋ยว
ไป
เขา
เอาตรงนั้นไปตรงนั้นไป
เขาถอยมองฝุ่นดีกว่า
เออเอาเอา
เอาเอาไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยเนาะ
โอ้ยพี่ไอ้เอ้ยสามสิบห้าดีกรี อย่าเจิดใส่ข่อยเด้อไอ้เด้อ
บอแล้วมาแล้วเดี๋ยวตก
หลังพีละเสียบิ๊กถูกแท้แน่นอน
พอแล้วพอแล้วชน
อืม
ไปลง
อืม
อ๋อนี่ไงใส่นี่ได้เลย ขนใส่ของนี่เลย
คนใส่ของเลยเขาบอกไปเบิ่งคนก่อนบ่
ฮะ
เบิ่งคนก่อนไป
ไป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 เบิ่งก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เอพี่แอนใช่ไหมนี่ใช่พี่แอนแอมอ๋อ
เรียกหนูเป็นน้องก็ได้
อ๋อน้องแอมน้องแอมเนาะ
ไหนตรงไหนกัน
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องแอมพาไปหน่อยค่ะ
นี่อันนี้คือ
น้องแอมพาไปเนี่ย
อันเนี้ย มันจะเป็นบ้านของพี่ชายเขาอีกคนนึง
ครับ
อืม
คือแบบเขาเขาเขาอาศัยอยู่แต่คือตอนเนี้ยคือบางทีเขาเมาเหล้าแล้วเขาก็จะไม่ให้พี่เขานอนแล้วพวกหนูก็ไป
โอ้
อ่าสร้างบ้านให้แกนอนอยู่ข้างๆกันนะ
ข้างหลังอีก
อ๋อนี่เป็นคนสร้างบ้านให้เขาโอ้โหใจบุญใช่
<laughs> ก็ให้สร้าง
โอ้ใจบุญ
ล่ะ
ไม่ใช่เล็กๆเองพี่
จัง
เหรอตรงไหนตรง
อืม
เป็นแค่แบบให้พอนอนได้อ่ะ
ไหน
อืม
เดินไปตรงนู้นแต่แต่นี่
ข้างหลังเนี่ยต้องเดินทางนี้ค่ะ
อืม
อ่ะอ่ะ
ใช่อยู่ทางนี้ อยู่เล็กๆเองพี่คือเอาของที่เหลือจากที่ที่อันนี้ร้านมาให้
อืม
โอ้มาช่วย
แกช่วยนิดๆหน่อยๆเนี่ยอยู่เล็กๆเองพอจะได้นอนได้ ของ ของเราเหลือใช่ค่ะ
อ๋อ โอ้โห
แฟนแกก็ป่วยอยู่นะ
แล้วไปยังไง เดินอย่างเงี้ยนะ
ไปทางหน้าบ้านสะดวกกว่าค่ะ
เหรอ แล้วของของจะลงที่ไหน
ใช่แล้วแต่พี่เลยนะ
อืม
โอ้
โอ้ต้อง
อ๋อเดินไปบ้านนู้น
ไปบ้านหลังพูน
เรียนดีไหม
แล้วก็อ้อมไปพูน
เออออกไปพูด
อ๋อ
เอาส่องส่องก่อน
นั่นบอกเพิ่นเพิ่นอยู่หน่อยๆแค่นั้นนั่นบอกโอ้อยู่กันจังไดจักคนน่ะ
สองคน
สองคน
ก็อยู่อย่างนี้แหละแต่
อืม
แก
ทั้งยุ่งทั้งงูเดี๋ยวเดี๋ยว
เมาเหล้า
เออ
เบิ่งส่ง
แกก็ไล่แกออก
เออสองคนบางกี่นั่นบอก
อ่าเดี๋ยวเอาเอาเอาเดินเดินมาก่อนเดินมาเดินมา
โอ้ ไปไปเบิ่งก่อนไป
เอาเดินตามมา เดี๋ยวของของลงทางไหนนี่
เออ คนไทยไม่แล้งน้ำใจเนาะพูดถึงเนาะ โอ
โอเค
้
โอเคขอบคุณครับ
ขอยางไปเบิ่งแน่หวัดดีครับ
อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ได้เขาให้อ้อมอย่างนี้ อยู่กันง่ายๆ
เนาะ
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีโอ้
ขอบคุณครับ
ขอบขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ปีนี้เอาสองคันเลยนะคะ
เออได้เลยได้เลยได้เลย
ขอบคุณมากครับ
เอามาแล้ว
<laughs>
มาขายไข่คันนึง
ครับ
ตัวจริงหล่อเนาะ
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ <laughs> เห็นแต่ในโทรศัพท์บ่
เข้าทางไหนครับ อ๋อ
ระวังหัวเด้อ อาจารย์มือกล้องระวังหัวเด้อ
สวัสดีครับ
เดือนตีเดียว
สวัสดีครับ
เป็นไงมั่ง อันอันนี้อันนี้พูดพูดได้ใช่ไหม
ได้
อืม
อ๋อ อ๋อก็อยู่ตรงนี้
จ้ะ
อืม
อืม
อยู่กันกี่คนนี่
สอง
นอนยังไงสอง
สอง
นอนตรงนี้
เหรอนอนเบียดๆกันนะ
อืม
โอ้โห แล้วตอนนี้คือหมายถึงว่าช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ อันนี้
เป็นอะไรมาเนาะ
อันนี้เขาเป็น ขาอ่อน
ขาอ่อนแรง อ๋อพี่อยู่ด้วยกันสองคนตรงนี้ โอ้โห อยู่ยังไงเนี่ยไม่มีงูไม่มีอะไรเลยเนี่ย
ไม่มี
ไม่มี
อืม
ของที่เหลือร้านนั่นคือที่ที่เขามาทำได้ประมาณสองวันเองเพราะว่าเขาเพิ่งไล่พี่เขาออก
อืม
อ
ที่แรกไล่อือกไป
ม
โห
ปุ๊บเขาก็ไปนอนอยู่โน่นบ้านบ้านเพื่อน หนูอยู่ตรงนี้
อืม
อืม ติดป่าเลยอันนี้เพิ่งมาสร้างได้แค่สองวันเอง
แกก็อยู่ สองวันสามวันนี้
อืม
อ๋อ
อ๋อโอเค
เพราะว่าเขาเพิ่งไล่
แล้วของของจะให้ผมลงไหนอะ
พี่หน่อย เอาไง
ลงไปข้างหน้าไหมข้างนี้ไม่น่าพอหรอกมั้ง
ใช่ค่ะ เพราะว่าข้างในบ้านเขาก็มีคนป่วยให้เขาอันนี้ด้วยเขาเดี๋ยวเดี๋ยวหนูคุยกับตาแหลมเอง
อืม
อืมอืมอืมแล้วฝาก
อืม แบ่งกัน
ฝากวนมันดูหน่อยแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยว
ดูตลอดเลยพี่
เดี๋ยวของไม่ถึงไง
อืม
ได้ฝากวางไว้นี่ด้วย
คือเห็นเห็นว่ามีพี่ใช่ไหม ที่ว่าเขาแบบอาละวาดอ่ะ
ใช่
เออนั่นแหละผมกลัวของไม่อยู่ไงกลัวของไม่ถึงไง
อืม
ได้เดี๋ยวหนูจัดการเอง
อ่ะเอางั้นผมผมฝากแล้วกันเดี๋ยวผมวางไว้ไว้ตรงนู้นดีกว่า
อืม
เพราะเมื่อก่อนเมื่อตอนที่ว่าหนูให้แกไปให้ให้พี่ผู้ชายไปตะไปง้อแกให้กลับมาอยู่ที่บ้าน
ครับ
อืม
หนูก็ให้เงินแกไปร้อยหนึ่งก็บอกงั้นยืมเงินก่อนหนูก็เลยเอาไปแล้วก็ไปตามไปง้อมา
อืม โอเคงั้นงั้นงั้นก็เดี๋ยวผมลงไว้นั่นเนาะแล้วเผื่อจะย้ายมาก็ค่อยว่ากัน
<chuckles> ครับ อืม
อ่ะงั้นเดี๋ยวผมไปขนของก่อนนะอ่ะไปไป
อืม ไปขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โชคดีเด้อโอเคช่วยเหลือกันไปลำบากชีวิต
โอ้ยลำบากแท้เนาะ อืม
คนเราเกิดมาไม่เท่ากันจริงๆเลย
แกก็ไม่รู้เรื่องเลยนะถือว่า
ไปไป
ไป
ทางมันไปหาอะไร
อืม เพิ่งเฮ็ดเสร็จสองมื้อบ่แม่
จ้าซอยกันเฮ็ดนี่ละ
อ่ะโอเค
ร้อนมาก
ดูแลกันไป
อ่ะก็เดี๋ยวไปขนของก่อนนะครับอ่ะนะเดี๋ยวอันนี้ก็เป็นครอบครัวแรกที่เราทำ
ครับ ครับ
ก็อย่างน้อยก็ช่วยได้นิดนึงก็ยังดีนะโอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยหรือใครมีของมีอะไรก็เอามาที่เต็นท์ได้เลยเดี๋ยวผมเอามาให้ถึงที่แน่นอน
อืม ครับ ครับ
นะครับสวัสดีครับ